เตรียมตัวพ่นยา
จะได้เงินได้ทองเออ โอ้ยทำไมทำนาเนี่ย ทุนก็ลงทุน
ลงทุนสูง
อืม
ทำนา เสี่ยงอีก หลายเสี่ยง
เรามีควายเยอะๆก็
เสี่ยง
ก็ทาแล้วดีกว่า
เสี่ย เสี่ยงผลดีไม่ดี ผลผลิตก็ดี
ใช่
ราคาถูก เห็นไหม
เออถูกนี่ปีนี้ถูกใหญ่เนี่ย เจ็ดพันเท่านั้นแล้วปุ๋ยค่าไถค่าลากค่าย่ำค่าเกี่ยวเยอะ
ห่างกันสักสามเมตรได้ไหมน่ะ
ฮะ
ห่างกันสัก สามเมตรห้าเมตรได้ไหมน่ะ
ห้าเมตร
ห้าเมตร
ห้าเมตร เวลามันก็ใช้หวาน
อันนี้ปุ๋ยใช่ไหม
ปุ๋ย
อยู่อยู่ในกระติกเนี่ยกี่กี่กิโลอะพ่อ
โอ้ยไม่รู้ว่าหลายโลแล้วละ มันสองลูก ลูกได้ แต่สองลูกเนี่ยเหลือเหลือหน่อยเนี่ย
ลูกละห้าสิบโล
ห้ากิโล
แบ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
คนละประมาณยี่สิบห้าโล
ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้ไว้ ตอนเช้าปล่อยปล่อยช้า ตอนนี้ไว้หน่อย
จะออกได้เหรอไอ้ถั่ว
ฮะ
ถั่วจะออกได้เหรอเนี่ย ถั่วนะเนี่ย
เอาได้เนี่ย
จะออกไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว
จะไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าลองดู
เออใช่เหรอ
ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ
เออใช่
ใช่
จะทิ้งยังไงอ่ะ
ลงทุนไปเลย
ใช่สู้ไม่ได้
ลงทุนไปหลายแล้วอ่ะ
ลอง
ลงไปแล้วอ่ะ ตังหวานไปแล้วอ่ะ
ไอ้คิดว่าทุนเนี่ยคงไม่ได้แน่ จะทิ้งก็สงสารเข้า เนี่ยมันเป็นเห็นเห็นเลยเนี่ย
เอ้ยมันมาอย่างไงอะครับ
เออ
มาตามลม มาตามลมมาตามอากาศหนาวช่วงช่วงระบาดปีนี้ระบาดกันเยอะ
ท่วมไม่หมดละไม่ต้องกลัวละว่าตรงไหน
ใครทำช่วงนี้โดน ก่อนนี้ก็โดนไอ้นาดสามคืนน่ะหมดเนี่ย
แดงเถือก
แดงเถือกแล้ว
อันเนี้ยฉัน เนี่ยนะใส่ที่รอบเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเอ็ดกระสอบอ่ะจะดูที่นาสิบสองไร่ฉันไม่เคยใส่ขนาดเนี้ยแล้วฉันปะไปเนี่ยปะไปไม่เท่าไรนี่สองลูกครึ่ง สองลูกครึ่งจะปะไปสักประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ ให้น้ำแห้งเลยแต่พอให้น้ำแห้งเสร็จแดงเยอะเลยจะได้จะออกได้หรือเปล่ามันก็ก็ต้องใส่อ่ะ แต่ทิ้งก็สงสารแม่โพศพ ไอ้ทิ้งอะมันทิ้งได้แต่ว่าเราทำใจไม่ได้จะไปเห็นแกยืนตายยังไงอะ ตายจะแค่ให้แกตายสมบูรณ์ มองดูเห็นชัดเลยเป็นอะ เขียวอะแบบเขียวทั้งเขียวตั้งอะเขียวไม่ออก
มีมีเจวิเจ้าเดียวหลอดตายอ่ะ วิเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่อะ
อ๋อเขา ออกหมดแล้วอ่ะ
เขาออกหมดเลยที่ใหม่เนี่ย
เออไอ้ชุดหลังเนี่ยไม่ลงไม่รู้เป็นสิเป็นคนเนี่ยไอ้เนี่ย
แต่ถ้าโดนร้อนแล้วไม่เป็นไรละ
อืม
โดนร้อนอ่ะ อันนี้ไม่เคยหนาวเลยเนี่ยตั้งแต่
อ๋อ อ๋อมันแสดงมันกระทบหนาว
กระทบหนาวแล้วลมแรงมาก อากาศเย็น แล้วจังหวะอีบัวมันระบาดปีเนี้ยปีที่แล้วมันไม่ระบาดอ่ะปีที่แล้วนี่หมดปุ๋ยไปสิบห้าลูกเอง สิบสองไร่ อีนี่สิบสองไร่หมดยี่สิบเอ็ดลูกอ่ะ
หลงกำลงทิ้งกันเยอะหมดเลยเนี่ยเห็นในพวกนั้นบอกอะไป
ป๊า
ใช่เนี่ย
โรงพยาบาลแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมันลูกเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวก็ ฮะ
ลูกเท่าไหร่ปุ๋ยอะ
ปุ๋ยเหรอ ลูกละพันมีลูกละแปดร้อยมีลูกละเจ็ดร้อยมีหกร้อยกว่ามี
ป๊าด
มัน
สองหมื่น
เนี่ยนะ
มันลงไปแล้วนะ
คิดทำ
ปีนี้ก็ลงทุนสูงกว่าปีก่อนๆ
มาก
เที่ยวก่อน
มาก มากกว่าเยอะเลย ของ เนี่ยยังบอกถ้าเราไม่มีทุนเองเนี่ยอย่าไปทำเลย
ๆใช่
ดอกกินตายเลย
มายืมอยู่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ลงทุนอะ
เราทำได้เลยก็ดีมันไม่ได้มันเราก็ไม่รู้เนาะ
อ่า มันก็ต้องเสี่ยงเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ อืม
ใช่
ถ้าเราไม่ทำ
หว่านลงไปก็เสี่ยงนะ
ทำก็เสี่ยง
อืม
ไม่ทำก็เสี่ยง เสี่ยงไม่ได้ทำแล้วเสี่ยงไม่ได้
ก็ให้นาให้นาแต่ก็รุ่นเดียวของแกเนาะ
จ้ะไอ้หน้าเดรุ่นเดียวก็ชั้นพื้นโน้นแล้วก็พื้นใต้ยี่สิบห้าไร่โน้น
แล้วปืนคุณจะเสิร์ชเนี่ย
ของตาเสิร์ชนี่เจ็ดไร่มันก็ออกไม่ได้
พร้อมกันเนี่ย หรือที่หลัง
ก่อนฉัน
เหรอ
แบบแบบทำเจ็ดเก้า ทำคำเพราะทำเจ็ดเก้าแล้วก็ลงต่อไงต่อเนี่ยอีนั่นน่ะถ้าว่า
อืม
โอ้โหทั้งมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะโหมันสวยจังเลยพื้นตะยาอ่อนน่ะ
อืม
เข้าสวยมาก
เนี่ยจะมีแบบนี้คือน้อยหา
อืม เนี่ยฉันเกิดมาเนี่ย เจ็ดสิบกว่าแล้วเพิ่งเจอเนี่ย ฉันเคยแต่เจอเพี้ย เพี้ยกระโดดน่ะเนี่ยฉันเพิ่งมาเจออีบัวเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย
นี่
เจอเนี่ย
นี่มั่งเขียวมั่งแดงมั่งเขียวมั่งแดงมั่งอ่ะเนี่ย
มันเขียวแต่แบบมันไม่ออกได้แล้วเฉพาะเป็นหลอดเลยนะเห็นไหมมันเป็นหลอดกลมๆเนี่ยคือว่าที่หลอดกลมๆน่ะคือ
อ่า
หลวงแล้ว ออกไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเหลือมั่งสักกระผิกไหมเนี่ย
มองลงทิ้งกันไม่ใช่น้อย
ก็ต้องให้น้ำให้ยาไปกระถึงไอ้มันหกสิบหกวันแล้วเนี่ย ต้องให้น้ำให้ยาไปถึงนั่นแหละกระทั่งเขา สุดปลายนั่นแหละ
คนละหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นมองลงทิ้งกันหมดนี่
เนี่ย สิบห้าไร่ก็ลงมาเนี่ยห้าหมื่นกว่าเนี่ยฉันลงทุนให้เขาก่อนเนี่ย เงินแดงๆเลยเนี่ย <laughs> แดงๆเลยห้าหมื่นกว่าเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยแล้วยังจะต้อง
ถ้าตามเก็บตามตามผลอีกว่าจะได้หรือเปล่าอีกลุ้นกันอีก
คิดคิดว่า
ใช่
คืนทุนก็เอา
ได้ยาก ได้ยาก
คืนทุนก็เอา
แต่สูงสูงก็ค่อยชั่ว
ไม่คืนก็ไม่ไม่คิดว่าไม่ได้คืนอ่ะรู้แล้วนี่ดูระดับนี้นะ ก็ต้องทำใจอ่ะ ก็ต้องทำใจทำไงได้
ชาวนานี่เป็นนักนัก นักลงทุนที่ทุ่มมากนะ
แต่ชอบเขาแล้วงานชอบอีกแค่นั้น
ถ้าถ้าถ้าอย่าไปกู้เข้ามาทำนะไม่ได้เลย
เนาะ
ดอกกินตายเลย
โอ้โห
ไว้แล้ว
อืมใส่ว่าเรามีทุนเรา
น่าดูเหมือนกัน
ทุนเราก็ <laughs> แหว่งเลย
ทุนก็ต้องทุนทุนทุนก็ต้องทุนละ
โอ้น่าดู
ทุนก็ทุนนะทุนเราเองก็ทุนเรานี่แหละ
เออ ห้าหมื่นนี่ก็น้อยมาแล้วนะ
น้อยเมื่อไหร่อะ
กินไปก็ไม่หมด
ไม่หมด
เออ
ไม่หมดละ
ซื้อกระสานยี่สิบลูกกินหมดเลย
โอ้โห
ฮะ
ให้กินภัตตาคารด้วย
แม่
โอ้โห
แต่พอได้
ยังไม่หมด
มา
จานละบาทตาถลึงนะโอ้มันนะ
เลย แล้วคนเดียวอย่างนี้ยิ่งมีเปลืองใหญ่ เนี่ยลงทุนให้ลุงมันด้วยแต่ทั้งทั้งปั่นทั้งข้าวปลูก เนี่ย
โอ้
ให้ลุงมันทำมันอ่ะ
กี่รอบวะเนี่ย ลงทุนทุกรอบเลยอะ
ทุกรอบทุกรอบ
เออทุกรอบละ
ขี้หมูขี้หมาเนี่ยรอบนึงสามพันแน่
ใช่ ไม่อยู่อ่ะ
ๆเนาะมานาทีนึงเงี้ย
อยู่
ไม่อยู่
ปุ๋ยก็ใส่กันอยู่
ปุ๋ยก็ต้องลงไปละหกลูก อย่างต่ำ
อย่างไอชุดที่แล้วเนี่ยฉันลงไปเจ็ดแล้วปะไปอีกสองลูกครึ่งสามลูกปะไปแล้วนะ นั่นมีคิดแล้วไปซื้อมาเพิ่มอีกสามลูกเป็นยี่สิบเอ็ดลูก กูไม่พอ เนี่ย
ตึงเปี้ยเลยฮะ ลงไปอะ
อืม
คิดจดไว้ทุก ทุกอย่างอะจดไว้ทุกอย่างถึงจะรู้ว่าเราลงทุนไป